แค่ฉีดแมลงก็หายเกลี้ยง ไบโอเจนลดสูงสุด 40% สำหรับพี่ๆน้องๆวันนี้ ยาฆ่าแมลงชีวภาพที่ทันสมัยที่สุดของออสเตรเลีย ไบโอเจนกำจัดแมลงทุกชนิด เช่น เพลี้ยอ่อน ตัวเลือด ปลวก มอด แมลงวัน ยุง มด แมลงสาบ ด้วง แมงมุมแดง และอื่นๆ ฉีดเพียงครั้งเดียวก็ใช้ได้นานถึง 6 เดือน ด้วยเทคโนโลยีการต้านทาน ไม่ต้องกังวลเรื่องแมลงจะดื้อยาอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยเทคโนโลยียึดเกาะ เกาะติดยาวนาน ทำให้มั่นใจได้ว่าแมลงไม่กล้ากลับมา ไบโอเจน 1 ขวดผสมกับน้ำ 1,200 มิลลิลิตร เพื่อฉีดพ่น 1 ไร่ ครอบครัวคุณมีทุเรียน พริกไทย กาแฟ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ส้ม ขนุน ส้มโอ อะโวคาโด น้อยหน่า พืชเกษตร เช่น กาแฟ โกโก้ พริกไทย พืชระยะสั้น เช่น ข้าว ผัก และดอกไม้ หรือไม้ประดับ ไบโอเจนจะช่วยกำจัดแมลง ปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต เพื่อให้แน่ใจว่าได้พืชผลแบบอุดมสมบูรณ์ หากต้องการซื้อสินค้าของแท้ กรุณากดที่ลิงก์ด้านล่าง พร้อมปุ่มเพื่อรับใบเสนอราคา หรือฝากข้อมูลและหมายเลขโทรศัพท์ของคุณไว้ในส่วนความคิดเห็นของบทความ